พูดงานวันนี้นะคะ Memory ของเรา
ครับผมก็งานเป็น fan meet วันเกิดครับผมธีมชื่อ Memories ก็จะเป็นเตรียมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำตั้งแต่ที่ผ่านมาเอามาโชว์ในวันนี้ครับผมทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องกิจกรรมต่างๆก็หวังว่าทุกคนที่มางานจะสนุกกันครับ
การเตรียมตัวเราของเราหนักแค่ไหนครับการจัดงานครั้งนี้
โหตัวตัวธีมทุกๆอย่างเนี่ยมันถูกทำมา เกี่ยวเนื่องกับตัวปฏิทินด้วยครับที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่ใกล้เคียงกันก็จะเตรียมมาตั้งแต่ช่วงธันวาและไม่ใช่ว่าสองถึงสามเดือนเนี่ยครับผมแล้วก็เนี่ยเพิ่งกลับจาก fashion week มาระหว่างกลับก็นั่ง นั่งดูคลิปซ้อมอะไรต่างๆมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาซ้อมเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเมื่อกี้ก็ run through เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะได้ enjoy กันนะครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมไหมคะเพราะพี่มิวมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอด
โอ้แน่นอนแน่นอน มีมีเพลงใหม่หลายๆเพลงที่ยังไม่เคยได้ร้องครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างตรงกับธีมมากๆเพราะว่า มันมีเรื่องราวหลายๆเรื่องที่เคยเล่าไปแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบมีความเกี่ยวเนื่องกับเพลงเลยเป็นโอกาสที่ดีแล้วแหละได้เอามาร้องในวันนี้ก็หวังว่าจะชอบกันครับ
แน่นอนว่าแฟนต้องมีส่วนร่วมแน่ๆแฟนๆมีส่วนร่วมกับเรา
โอ้แน่นอนแน่นอนจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ได้ทำร่วมกับแฟนๆภายในวันนี้ด้วยครับผมก็ น่าจะสนุกกันแน่นอนครับ
สองรอบจะต่างกันไหมคะมิว
แตกต่างกันแน่นอนครับผมตัวเพลงก็จะต่างกันครับผมแขกรับเชิญก็จะต่างกันด้วย
เอ้
ใช่
ยแขกรับเชิญ
เอา costume ต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับผมชุดเยอะ
เตรียมไว้ยี่สิบชุด
ตามปกติ <laughs> จัด โอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะมีพี่สไตลิสต์อยู่ไหมครับ <laughs> ฝากเบิกตัวพี่สไตลิสต์หน่อย
เอออ่ะเมื่อกี้พูดถึง guest แล้วยังไงคะจะ
ครับ
spoil หรือบอกใบ้อะไรนิดหน่อยได้ไหม
แล้ว spoil ได้แค่ เป็นคนละคนกันแล้วกันครับผม
อ่
อ่า
แล้วก็
า
มามาจอยในเพลงที่แตกต่างกันด้วย
อืม
แล้วก็มี guest พิเศษด้วย
อุ้ย
เรารู้จักกันอย่างดีเลยใช่ไหมคะ guest คนนี้
อยากกันอย่างดี
จะเซอร์ไพรส์ประมาณไหนคะแบบลอง react หน่อยคิดว่า
เดี๋ยวมีคนหนึ่งอะเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆเลย
เอ้
เออ
เดี๋ยว
ย
ให้มาถ่ายรูปด้วย
เออ
<laughs>
คนนั้นใช่คนที่เราเห็นอยู่บ่อยๆไหมคะในช่วงนี้
ก็ได้เห็นบ่อยเหมือนกันนะครับ
เออ
เออเอ
เอ
เอ
อ
อ
รอติดตามแต่รอบไหนไม่บอก
อ
เอออ๋อรอต้องลุ้นเองด้วย
ต้องลุ้นเองด้วยเพราะสองรอบไม่เหมือนกัน
คนคนนั้นใช่การเปิดตัวไหมคะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนกัน
<laughs> แต่กูอุ้ย
อุ้ย ระวังนะคะ
อุ้ยไม่
เออ
จังหวะไม่ดีเลยนะไม่เนี่ย
พูดถึง เราใกล้จะครบอ่าสามสิบสองกะรัตแล้ว สามสิบสาม
อุ้ยลดอายุให้
อุ้ยลดอายุให้หนึ่ง
ยี่สิบสามได้ไหม ก็ใกล้ถึงวันเกิดแล้วครับผมก็จัดล่วงหน้า สี่วัน
อืม
ก็เดี๋ยวหลังจาก งานวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะมีการที่แบบเหมือนได้ทำบุญวันเกิดร่วมกับแฟนๆด้วยครับที่วัดกู้ก็ฝากเชิญพี่ๆไปด้วยนะครับผมทำบุญร่วมกัน
แม่ก็บอกว่าเราเติบโตอย่างเต็มที่อย่างแข็งแกร่งเลยพี่มิว
ใช่ไฟแล้วก็ไวน์เลย ยิ่งพอนานๆยิ่งอร่อย
เออ
เออ เอาเป็นเออเป็นยังไงพอแบบมันขึ้นมาปีที่แบบสามสิบเท่าไหร่นะ
ในช่วง สามสิบสาม
ยี่สิบสามได้ไหมอยากทำไมขยี้กันจังเลย
<laughs>
ก็ก็รู้สึกว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้นเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นครับผมในด้านชีวิตต่างๆในวิธีการทำงานแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เติบโตมาแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่คอยอยู่รอบข้างตลอดเวลาเลยครับ
อืม เราคาดหวังของขวัญวันเกิดจากใครเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ได้คาดหวังถ้าคาดหวังมากสุดก็หวังว่าทุกๆคนที่ได้มางานจะสนุกแล้วก็ enjoy ด้วยกันครับ
อืม หรือถ้าไม่คาดหวังเรามีของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองไหมคะ
ผมยังไม่ได้หาเลยเดี๋ยวต้องไปหาก่อนเลย
อืม คิดว่าสิ่งปีนี้เราอยากได้อะไรเป็นเป็นของที่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรืออะไรยังไงบ้าง
โกมในปีนี้เหรอครับ ไม่รู้ไม่ได้มีอะไรส่วนตัวเลยแต่แต่หมอดูบอกว่าจะได้ซื้อบ้าน
เออ
<laughs> เชื่อหมอดูดีไหมเนี่ย
เชื่อได้
ก็เชื่อตลอด
อ๋อเหรอ <laughs> เชื่อตลอดใช่ไหม
เออ
จบจบคืนนี้โทรหาหมอดูก่อนปีนี้เป็นไงครับ ยังไม่ได้อัปเดตกับหมอดูเลย
ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าน่าจะสมหวังในเรื่องบ้านในเรื่องความสำเร็จนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมปีนี้ก็เขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ก็ไม่มีปัญหาก็ดีแล้วครับ
อืมใช่
เพราะว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเหมือนตอนนี้คือทุกอย่างมันคือพร้อมมันคือเรามีทุกอย่างที่เรารู้สึกว่า happy แล้วปะมันก็เลยไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มอีกมากมาย
ใช่ก็ถ้าถ้าโฟกัสมากขึ้นก็เป็นเรื่องงานนี่แหละครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนทราบกันช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็มาเน้นหนักทางเรื่องการแสดง ปีนี้ก็จะมีงานแสดงแบบอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นบทที่เรารู้สึกว่าหุยอยากเล่นมากๆอะดีใจมากที่ติดต่อมาแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้เล่นไม่เล่นยังไงนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะได้เล่น
อืม
หลายๆโปรเจกต์เลยที่ติดต่อมาในปีนี้
บทบาทมันแตกต่างไปจากเดิมไหมคะที่ติดต่อมา
แตกต่างแตกต่างเพราะปกติเวลาเวลาที่รับละรับละครหรือว่าหนังซีรีส์ต่างๆเนี่ยจะชอบเล่นอะไรที่ไม่เคยเล่น
อืม
หรือว่าได้ลอง skill อะไรที่เราไม่ได้ทำปกติมาก่อนอะไรเงี้ยก็มีอันหนึงที่เจ๋งมากเหมือนกันหวังว่าจะรับ
อืม อืม
จะได้รับนะครับผม
เออ
อืม
อย่างตอนนี้ที่รับไว้แล้วอ่ะมีอะไรยังไงบ้าง
ที่รับไว้แล้วมีช่วงปลายปีก็ ก็หลายโปรเจกต์เหมือนกัน แต่มีหนึ่งโปรเจกต์ที่แทรกมาช่วงต้นปีก็หวังว่าจะได้รับ
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้คือคือเรารออะไรก่อนที่ที่
รอเขา confirm หรือว่ายังไง
รอรออะไรหรือรอเวลาตัวเองหรือรอคิวอะไร
ก็ก็รอรอรอ confirm ครับผม
เออ
ครับหลักๆก็เรื่องค่าตัวนี่แหละครับ <laughs> พูดเบา
เออ
ต้องปรึกษาหมอดูก่อนไหมคะ
ๆไม่ต้องปรึกษาครับปรึกษาเขาว่า <laughs> พี่เขาอยากให้เล่นหรือเปล่า
อ๋อ
คำถามวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้ไปเฉลิมฉลองวันแห่งความรักยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนั้นอยู่นิวยอร์กครับผมก็ ก็ไปทำได้เท่าที่ทำได้
เออ ซึ่งตอนนั้นเราก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองพร้อมกับการทำงานด้วยถูกไหมคะ
ใช่ทำงานทำงาน
อืม
ก็ไป fashion week มาก็สนุกมากๆเลยครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เจอใครใหม่ๆเยอะมากๆเลย แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่สั้นมากๆเลยนะเพราะว่าไปแค่สามคืนก็กลับมาแล้วครับ เดินเดินทางก็นี่แหละเดินทางก็หายไปสองวันแล้ว
อืมเขาบอกว่านิวยอร์กหวานมากอันนี้จริงไหมคะ
หนาวมากได้ไหมหิมะตกด้วย
อ๋อเหรอ
ไปคือเหมือน ไปเจอเพื่อนๆที่นู่นครับเขาบอกเนี่ยเหมือนอากาศแบบมันเริ่มอุณหภูมิ อบอุ่นขึ้นมาแล้วแต่พอมาปุ๊บหิมะตก
อ่า
<laughs> พายุหิมะเข้า
อ่า
ยิ่งหนาวแบบนี้ยิ่งต้องมีคนกุมมือไหมคะ
ใช่ครับ
ให้อุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มากเลยไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
พยเออพยายชงไม่ไหวแล้วนะ
ชงเข้มเลย
เอาเอาเป็นว่าเสื้อหนาวก็อุ่นดี <laughs> เออมีเสื้อหนาวเฉพาะตัว
เออ ดีไหมล่ะพี่มิว
อุ้ยมีเสื้อหนาวส่วนตัว
เออ
ส่วนตัว <laughs>
ซึ่งการทำงานเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
อันนี้เป็นบาร์เทนเดอร์หรือเปล่า <laughs> ก็การทำงานราบรื่นดีครับผม ก็ทำงานกับ Michael Kors ก็เป็นครั้งแรก แต่ว่าอยากอยากจะบอกว่าไอ้ runway look ต่างๆ หรือว่าที่จะมาในซีซั่นเนี้ยหูเสื้อผ้าดีมาก
อืม
ไปดูก็ชอบหลายๆตัว
เราได้มีการติ๊ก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 แล้วก็เตรียมซื้อเลยไหมคะ
ก็นั่งแบบเวลาเดินผ่านก็นั่งอุ้ยแคปว่าเอ้ยชุดไหนสวยนะชุดไหนสวยนะอะไร
เออ เออช้อปปิ้งเต็มที่
ช้อปปิ้ง ไม่รู้ว่าถึงเวลาจะได้หรือเปล่า
อืม
กับแบบเออแฟนมีตวันเนี้ยเออ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทั้งสองรอบเลยนะครับ ก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งธีมชื่อ Memories ก็จะเป็นการที่เราได้ย้อนไปในความทรงจำต่างๆ ตั้งแต่เกิดมาเป็นยังไงบ้างถึงปัจจุบัน แล้วก็ เขาเรียกว่า สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ก็อยากจะทุกคนฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้สนุกกันครับทั้งสองรอบเลย ก็มีไลฟ์ด้วย ก็ enjoy นะครับทุกคน
ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะที่มาติดตามเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยก็ไม่รู้แล้ว
อะไรไหม
ผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลย แล้วก็ในอนาคตด้วยดีใจมากๆจริงๆที่เราได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ก็มาสนุกกันเยอะๆนะครับ เต้นได้เต้นนะครับวันนี้
จะมีจะมีแบบซีนแบบว่าซึ้งน้ำตาไหลอะไรยังไงไหมคะมันต้อง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เพลงก็
ไม่รู้ เออ
ก็ตั้งใจเลือกเพลงที่เข้ากับบรรยากาศมาด้วย
อ่า
ก็หวังว่าจะจอยๆกันนะครับ
เออ
อนุญาตให้เต้นได้วันนี้
อ๋อเหรอได้ได้เลย
<laughs> มันเมื่อไหร่ลุกได้เลย
อ่า
จริงเหรอเขาให้ลุกได้ปะเนี่ย <laughs> หรือว่าพูดเอง
โอเค